สวัสดีค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ ก็จะขนข้าวให้ตาชาญไปสีแล้ว ขึ้นไปเอาข้าวเห็นตาชาญวิ่งมาแวบๆนะคะ เดี๋ยวเรียกคุณตาชาญก่อนนะคะ รอก่อน เดี๋ยวขึ้นไปเอาข้าวบนบ้านลงมา สีอีกแล้ว เพราะว่าสีก็เมื่อกี้ก็แบ่งให้คนอื่นบ้างอะไรบ้างนะคะอ่ะตาชาญมาแล้วจะรอหรือเปล่าเนาะจะรอเราหรือเปล่า ไปอะไร
มาดูช่างเขา ช่างเขาเป็นเพื่อน
อ๋อ มาทำบ้านบ่
ก็เลยมาหาเขาเขายังไม่มาทำ
อะไรอะเนื้ออะไรน่ะ
โอ้เมื่อเช้าไปขายหมูขายอะไรขายถั่วขายอะไรขายเสร็จแล้วมาจะออกไปนะ
บ่ ว่างไหมเอาข้าวไปสีให้หน่อยได้ไหมตอนนี้น่ะ เอาข้าวไปสีให้หน่อยได้ไหมสีวันไหนก็ได้แต่เอาไปให้หน่อย
ได้เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
บอกโอเคจ้าจ้า
ก่อน
โอเคไปเมื่อวานก็ซื้อแล้วเนื้อหมู ซื้อหมูคุณตาชาญ อ๋อ ไปตลาดวันพุธ โอ้ ขายหมดขายเกลี้ยงเลยนี่ ลืมเลย ว่าเป็นตลาดวันพุธ เดี๋ยวเราก็ไปหากินกาแฟ TP Coffee ดีกว่า ผสมลาเต้ หากินกาแฟดีกว่าเรา ขึ้นวัดบ่ วันนี้ก็ทักทาย FC นะคะ ก็วันนี้ก็อากาศก็หนาวนะกกอกหนาวที่ไหนก็น่าจะหลายๆ จังหวัดน่าจะหนาวนะคะ ค่ะ ก็ทานข้าวแล้วนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วจะทานกาแฟนะคะ กาแฟ TP Coffee ผสมลาเต้อร่อยนะกลมกล่อมดีนะคะกลมกล่อมกลมกล่อม ก็ FC ก็ฝากสนับสนุนนะคะ สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP Coco คอลลาเจน เสื้อองค์ปู่ปริจิตรนคราชนะคะ ครีมบำรุงผิวหน้า เซรั่มครีมกันแดดนะคะ ยังมีนะคะค่ะ แล้วก็สินค้าของสาวปานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกกระบอกก็จะหมดฤดูแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ ปีหน้าค่อยกินใหม่นะคะสำหรับเม็ดกระบอกเนาะกระบอกนี่ก็เป็นแบบขายดีแบบสินค้าพื้นบ้านแบบขายดีเหมือนกันนะคะ สินค้าตามฤดูกาลนะคะ ขายดีมะขามหวานก็มีนะคะ มีทั้งแกะเม็ดแล้วก็ไม่แกะเม็ดนะคะ นี่ค่ะมะขามหวานแกะเปลือกแล้วนะคะมะขามหวานแกะเปลือกแล้วนะคะ เป็นมะขามพันธุ์สีทองนะคะ ถุงใหญ่ ๆ เลยนะคะ แกะเม็ดแล้วค่ะ ฝากสนับสนุนฝาก add ไลน์มาหาสาวปานได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0802105848 เดี๋ยวสาวปานจะวางลิงก์ไลน์ไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจมะขามหวาน แกะเม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะเม็ดเรียบร้อยแล้ว ค่ะ นี่ อร่อยนะ เอาไปก็กินได้เลยค่ะ เอาไปก็กินได้เลย อร่อยมากๆเลยสำหรับมะขามหวานแกะเม็ด ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ ค่ะ นี่ แล้วก็ปลาแห้งนะคะ แผ่นละ20 บาทค่ะ แผ่นละ20 บาท นี่ ถุงหนึ่งมี5แผ่น แพ็คละ100 บาทนะคะ ช่วยสาวปานสนับสนุนด้วยนะคะ ให้ได้มีรายได้ค่ะนะคะ มะขามหวานก็มีนะคะ นี่ ค่ะ มะขามหวานที่ ยังไม่แกะเปลือก พูดผิดเนาะ อร่อยนะคะ สนับสนุนได้นะคะ200 บาทพร้อมส่งค่ะ200 บาทพร้อมส่งค่ะ นี่ใส่ถุงให้อย่างดีค่ะ มาดื่มกาแฟด้วยกัน ทานกาแฟด้วยกัน พูดคุยกันเนาะ ยามเช้านะคะ ยามเช้ากกอกที่สดใส อากาศก็เย็นนะ เย็นพอสมควร หนาว ใส่เสื้อแขนยาว2ตัวนู่นสาวปาน วันนี้ค่ะ แจ่วบอง ตำนานกกอกนะคะ แจ่วบองนะคะ ค่ะ อร่อยจริงๆเลยนะคะ สำหรับแจ่วบองนะคะ อร่อยมากๆเลย น้ำพริกถ้วยเก่า น้ำพริกกกอก อร่อย แจ่วบองในตำนานนะคะ คิดถึงกกอก ฝากอุดหนุน แจ่วบอง สาวปานกกอกด้วยนะคะ คิดถึงกันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ช่วยกันอุดหนุนคนละกระปุก 2 กระปุกนะคะ 3 กระปุกส่งฟรีนะคะ 1 กระปุกอยู่ที่150 บาทพร้อมส่งค่ะ 2 กระปุก 220 บาท 3 กระปุก 300 บาทค่ะ ตกกระปุกละ100 บาทนะคะ ค่ะ 3 กระปุกขึ้นไปส่งฟรีนะคะ ฝากสนับสนุนฝากอุดหนุนด้วยนะคะ หรือจะซื้อคู่กันปลาแห้งได้ มะขามหวานได้นะคะ รีบสั่งจองรีบออเดอร์มาได้นะคะ ออเดอร์มารัวๆเนาะ ช่วยสาวปานสนับสนุนด้วยค่ะ เฮ้ย เนาะ พูดถึงเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดอะไรมากมายนะคะ ช่วงนี้ก็ส่วนมากก็จะทำคลิปนะคะ ขายของบ้างนะคะ ขายสินค้านี่แหละนะคะ พอได้มีรายได้เนาะ ช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละนะคะ เศรษฐกิจอะไรก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็เข้าใจนะคะ ราคามันสำปะหลังก็ตกต่ำมากเลยว่าจะขุดมันอะไรก็ยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะคะ สาวปานก็เดี๋ยวจะทำอยู่ ขุดมันสำปะหลังแจ่วบองนี้มีทั้งแบบสุกแบบดิบ สูตรแมงดาก็มีนะคะ สุกดิบแมงดานะคะ มีนะคะ แมงดาก็มีค่ะ สุกดิบแมงดามีค่ะ มีจริงๆค่ะ นี่ ค่ะ อร่อยแจ่วบอง ดิบสุกผัดสุกแล้วนะคะแจ่วบองนี่เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยค่ะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะรวมกันเนาะพริกปลาก็ทำมาจากปลากระดี่นะคะปลากระดี่แท้เอาแต่เนื้อนะคะมาสับให้ละเอียดนะคะเอาแต่เนื้อสับให้ละเอียดกินกับข้าวสวยก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเหนียวตุ้ยเอาตุ้ยเอาเนี่ยอย่างอร่อยเลยนะปั้นข้าวเหนียวแล้วก็ตุ้ยเอานะคะสำหรับเอาข้าวเหนียวจุ่มเอาจุ่มเอาแบบนี้นะคะข้าวเหนียวหอมๆนะคะกับข้าวสวยร้อนๆนะคะอร่อยกินกับผักลวกก็ได้นะคะวันนั้นก็พี่นุชเซเกินนะคะช่วยอุดหนุนสาวปานมานะคะแจ่วบองนะคะไปที่วัดนะคะภูผาแอกนะคะไปงานปริวาสธรรมนี่แหละนะคะค่ะก็เอาไปส่งออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเรื่อยๆนะคะสำหรับแจ่วบองทำไปเรื่อยๆนะคะก็ยังจะอยู่คู่กับสาวปานไปอีกนานนะคะสำหรับแจ่วบองนะคะค่ะนี่แหละแบรนด์สวยๆคนสวยๆนี่แหละสติกเกอร์สวยๆคนนี้แหละนะคะฝากสนับสนุนฝากอุดหนุนด้วยนะคะค่ะพูดคุยกับ FC นี่แหละตอนเช้าเนาะ FC ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะทักทายเข้ามาได้นะเดี๋ยวจะเอาข้าวไปสีอยู่เดี๋ยวตาชาญบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนมาเอาเนาะเพื่อนไปนั่นก่อนเมื่อวานก็ซื้อหมูวันนี้มีตลาดนัดเนาะเพื่อนไปขายของที่ตลาดนัดนี่หว่านะคะค่ะตลาดนัดกกตูมทานกาแฟร้อนๆอยู่เลี้ยงตัวเล็กอยู่บ้านแหละสปานก็ทุกวันนี้ก็ยางก็ไม่ได้กรีดเดี๋ยวน่าจะประมาณเดือน2เดือนก็จะกรีดยางแล้วค่ะนะคะกรีดยางแล้วน่ะไปเปิดตู้เย็นแล้วตัวเล็กพฤษภาก็ไปหาหมอที่อุดรธานีแป๊บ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 ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะสาวปานก็จะ <laughs> คลิปนี้ก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะค่ะก็ขออนุญาตทำคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากอุดหนุนด้วยนะคะค่ะมะขามหวานมะขามหวานฝากอุดหนุนด้วยค่ะเยอะเลยนะคะออเดอร์นะคะเยอะเลยค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ